แชร์ข่าวเล่าเรื่องอัปเดตข่าวประกันรายได้ข้าวนะคะ คลิปนี้ขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจนะคะ จุรินทร์คอนเฟิร์มเงินเข้าแน่นอนประกันรายได้นะคะ อย่าลืมส่งกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆที่นี่ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะคะ ที่ปรึกษากระทรวงพาณิชย์ส่งข่าวถึงชาวนา จุรินทร์แจ้ง สิบหก พฤศจิกายนนี้เงินส่วนต่างผ่านธกส.ประกันรายได้พรุ่งนี้เงินชาวนาออกแน่ จากที่นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้แจ้งต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรสัปดาห์ที่ผ่านมาการตอบคำถามกระทู้สดโดยนายจุรินทร์ได้รายงานความคืบหน้าของโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินโครงการปีที่สองและมาตรการเสริมช่วยเหลือชาวนานั้น สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางมลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่านโยบายนายจุรินทร์ให้กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์คอยติดตามประสานงานกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตรวจสอบกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกส.ซึ่งเป็นปลายทางจ่ายเงินผ่านบัญชีให้เกษตรกรโดยตรงอย่างใกล้ชิดต่อเนื่องทั้งนี้เพื่อดูแลความสะดวกและประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับซึ่งนายกษามเงินรวงรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นะคะแจ้งความพร้อมทางบัญชีโดยสรุปว่าวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้จะเป็นการคลิกออฟจ่ายเงินเข้าบัญชีชาวนาอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามหลังจากที่อนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวได้ออกประกาศคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวเรื่องหลักเกณฑ์เงื่อนไขและวิธีการดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบ รอบที่หนึ่งลงวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะทำให้การจ่ายเงินงวดแรกวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้จะช่วยให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวแต่ละชนิดรับเงินส่วนต่างถ้าปลูกข้าวเปลือกหอมปทุมธานีจะได้รับเงินส่วนต่างสูงสุดถึง สองหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทข้าวเหนียวจะได้รับเงินส่วนต่างสูงสุด สามหมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบเก้า บาทข้าวเปลือกเจ้าได้รับส่วนต่างสูงสุด สามหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาทข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ได้รับเงินส่วนต่างสูงสุด สามหมื่นสี่ พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท และข้าวหอมมะลิจะได้รับเงินส่วนต่างสูงสุดถึง สี่หมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบหก บาทต่อครัวเรือน เนื่องจากข้าวเปลือกหอมมะลิประกันรายได้ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน สิบสี่ ตัน ได้ส่วนต่างตันละ สองพันเก้าร้อยสิบเอ็ด บาท ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ประกันรายได้ตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน สิบหก ตัน ได้ส่วนต่างตันละ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาท ข้าวเปลือกเจ้าประกันรายได้ตันละ หนึ่งหมื่น บาท ครัวเรือนละไม่เกิน สามสิบ ตัน ได้ส่วนต่างตันละ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีประกันรายได้ตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบห้า ตัน ได้ส่วนต่างตันละ หนึ่งพันหกสิบหก บาท ข้าวเหนียวประกันรายได้ตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ได้ส่วนต่างตันละ สองพันแปดสิบสี่ บาท ทั้งนี้ชาวนาจะได้ส่วนต่างจำนวนเท่าใดขึ้นอยู่กับปริมาณการแจ้งปลูกไว้ตอนขึ้นทะเบียน และการจ่ายก็ไม่เกินจำนวนตันที่รัฐระบุไว้ นอกจากนี้ยังมีเงินค่าพัฒนาคุณภาพข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาท ครอบครัวละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ จะได้รับครัวเรือนละไม่เกิน สองหมื่น บาท โดยแบ่งเป็น สอง งวด งวดที่หนึ่ง ได้รับ ห้าร้อย บาท งวดต่อไป ห้าร้อย บาท ทั้งนี้ชาวนาสามารถตรวจสอบสิทธิ์ของตนได้ และสำหรับรอบนี้เป็นชาวนาที่ลงทะเบียนการปลูกไว้และเก็บเกี่ยวไปแล้วนะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ จุรินทร์คอนเฟิร์มเงินเข้าแน่นอนประกันรายได้ สิบหก พฤศจิกายนนี้ ดีใจกับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวทุกท่านนะคะ